สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องกำลังแล้วธุระพอดีพ่อกานต์ชัยมาบ้านมาเยี่ยมเนาะก็เลยสิหาแนวอยู่แนวกินไปให้พ่อกานต์ชัยกินเที่ยงครับเนี่ยร้านเมี่ยงปลาเผาส้มตำลาบก้อยหมูย่างก้อยอบหมูกระทะอาดเมนูคือหลายแท้เอาหยังไปให้พ่อกานต์ชัยดีพี่พี่น้องพ่อกานต์ชัยจะกินอะไรดีเที่ยงนี้ต้องเอาเป็นก้อยก้อยดิบครับพี่น้องก้อยเลือดสดๆนั่นนะก้อยเลือดสดๆกับต้มแซ่บต้มเปื่อยจั่งซี้นะพี่น้องต้มแซ่บสองอย่างก็พอแล้วครับกลับไปนี่ก็แม่นตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วนี่โอ้ยสิบ่ายโมงครึ่งแล้วบ่ายโมงครึ่งแล้วตัวนี้ป๊าดหมดมื้อพอดีครับแต่สิไปฮอดบ่ายสองบ่ได้ไลฟ์พอดีเบิ่งทรงแล้วมื้อนี้อาจสิบ่ได้ขึ้นไลฟ์เด้อพี่น้องเด้อเนื่องจากว่าเวลาเราจำกัดแรงครับถ้าเกิดว่าไปฮอดเร็วก็อาจสิได้ขึ้นครับแต่ถ้าเวลาจำกัดก็บ่ได้ขึ้นครับพี่น้องอยากเข้าไปร่วมพูดคุยกันอยู่ครับตอนนี้พ่อกานต์ชัยก็ท่ากินข้าวอยู่ครับพี่น้องเห็นป้านางทักมาว่าพ่อกานต์ชัยมาเด้อซื้อหยังมาให้พ่อกานต์ชัยกินแหน่เพิ่นว่าพ่อกานต์ชัยก็โทรหาป้าวันอยู่ครับซื้อมาพวกลาบก้อยต้มนั่นล่ะเพิ่นว่าก็สิเอาลาบก้อยต้มนั่นล่ะครับแต่เบิ่งแล้วก็เอาสิเอาก้อยก้อยกับต้มหรือสิเอาลาบอีกอย่างหนึ่งดีสามอย่างสามอย่างพอ ไอ้จักบาทครับอย่างละจักบาท
หกสิบครับ
อย่างละหกสิบ เอา เอาลาบสุกนำ
ลาบต้มก้อยเนาะ
ครับ เอาข้าวเหนียวยี่สิบ
อิหยังแหน่ล่ะ
ลาบก้อยต้ม แม่สิเอาหยังอีก ฮะ
อืมเด้อ
เดี๋ยวหมูบ่ น้ำตกหมูบ่
บ่สิไปตำ
เออไปตำส้มไปตำส้มกินเอาก็ได้ดอก ไปไปตำส้มกับ ทอดไข่ก็ได้ ลาบก้อยต้ม ข้าวเหนียวสองร้อย
ข้าวเหนียวจักสิ
เอาข้าวเหนียวยี่สิบ บ่พอเขาไปเอาอยู่บ้านก็ได้ดอก
มันมันลาบเป็นร้อยบ่ ร้านนี้รู้สึกว่า
บ่อย่างละหกสิบ
หกสิบหรือแปดสิบคือสิ
อย่างละหกสิบถามแล้ว
บ่
เออ ร้อยแปดสิบสามอย่าง
พอดีอันนี้
ครับ
ข้าวเหนียวยี่สิบบ่
เออ แดดคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ไปธุระในเมืองครับไปธุระในศรีเกษ ก็ใช้เวลาอยู่ สามสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงครับ ขี่รถออกมาอีกสิบกว่าโลครับพี่น้อง มาแวะซื้อ ลาบก้อยต้มอยู่บ้านโพนค้อครับ บ้านโพนค้อ โรงเรียนบ้านโพนค้อนี่ครับพี่น้อง บ้าน ของไอ้ช่างแต่งหน้าครับบ้านของช่างแต่งหน้าเอ็งจีเนาะคือบ้านโพนค้อนี่แหละครับ จากนี้ไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็ประมาณ สามกิโลครับ สามโลกว่าๆครับเพราะว่า จากนี้ไปฮอด ทางแยกบ้านหนองคูน้อยก็ โลกว่าครับไอ้สองโลครึ่ง จากแยกหนองคูน้อยไปแยกลิงไอ้ก็โลหนึ่งสามโลครึ่งจากแยกลิงไอ้ไป ครึ่งโลสี่โลพอดีครับจากนี้ไป บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นเฮ็ดเร็วอยู่ครับพี่น้อง สามอย่างแป๊บเดียวแล้วล่ะ ขนาดถ่ายคลิปบ่ได้สต็อปเลยเด้นี่ ห้านาที ลาบก้อยต้ม ข้าวเหนียว สามอย่างหกนาทีแล้วครับ ถือว่า เฮ็ดเร็วครับ โอ้เพิ่นได้เพิ่นได้ก้อยกับต้มแล้วลาบกำลังคนครับนะกำลังคนลาบอยู่ ร้านนี้เปิดด้นแล้วเด้พี่น้องตั้งแต่บ่าวโทนเรียนอยู่ศรีสะเกษพู้นเดะเป็นสิบกว่าปีแล้วเดะนี่ ร้านนี้นี่แสดงว่า คุณภาพดีอยู่ครับ ถ้าอยู่ได้ด้นนี่แสดงว่าคุณภาพดีเลยครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อพี่น้องนี่ เมี่ยงปลาเผาส้มตำลาบก้อยต้มอยู่หน้าโรงเรียนบ้านโพนค้อนี่ครับ บ่ถึกบ่แพงครับพี่น้องอย่างละหกสิบบาท ถือว่าราคามาตรฐานเนาะ บางหม้องอย่างละแปดสิบ บางหม้องก็อย่างละร้อย แต่มาตรฐานตามบ้านเราก็คือว่าอย่างละหกสิบบาทครับพี่น้อง เป็นราคาที่ ชาวบ้านเราซื้อกินได้นะครับ สิไปซื้อมาก้อยมาลาบกินเองก็แพงแหน่ ก็เดี๋ยวแม่เพิ่นสิไปตำส้ม ไอ้อีกอย่างหนึ่งครับ แม่เพิ่นสิไปตำส้ม แม่สิไปตำส้มบักหุ่งครับ ก็อาจสิทอดไข่นำเพราะว่าบ่าวโทนก็ซื้อไข่มาแผงหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> จบคลิปพอดีเหลือสามสิบวิ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูน แบ้น้อยน้องหญิงครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะฝากเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิกลับบ้านไป พ่อพ่อใหญ่กรรชัยครับพ่อกานต์ชัยแล้วก็ร่วมพูดคุยกับพ่อกานต์ชัยอยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ